สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้นะคะในเนื้อหารายวิชา ทักษะการพัฒนาอาชีพนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในเนื้อหาในบทที่ห้านะคะ ซึ่งบทที่ห้านะคะ คือเรื่องการจัดการตลาดนะคะ ในเรื่องนี้ในบทนี้นะคะ เจ้าก็จะมีสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือการจัดการตลาดเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นการจัดทำแผนการปฏิบัติการนั่นเองนะคะ เรามารู้เรื่องการจัดการตลาดกันเลยค่ะ การจัดการตลาดหมายถึงอะไรคะ หมายถึงการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้านธุรกิจนะคะ ด้านธุรกิจจะต้องมีการวางแผนการผลิตนะคะ การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การจัดการวิจัยการตลาด และก็การส่งเสริมการขายการกำหนดการการอันราคา การกำหนดราคานะคะ แล้วก็การจัดจำหน่ายนั่นเองนะคะ เรามารู้ความสำคัญนะคะ ความสำคัญของการตลาด ความสำคัญของการตลาดนะคะ คือยังไง การตลาดนะคะ เป็นเครื่องมือที่ทำให้การเกิดการแลกเปลี่ยนนะคะ การตลาดเป็นตัวเชื่อมโยงสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของผลิตภัณฑ์ผู้บริโภคนะคะ การตลาดเป็นตัวผลักดันให้มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็การตลาดเป็นกลไกนะคะ ในการเสริมสร้างนะคะ เสริมสร้างระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดูเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการโฆษณานะคะ ในการจัดการตลาดนะ เขาจะมีการโฆษณา การโฆษณานะคะ การโฆษณาคืออะไรนะคะ การโฆษณา การโฆษณาก็คือการเสนอสินค้านะคะ การเสนอสินค้าบริการนะคะ โดยใช้สื่อนะคะ ใช้สื่ออะไรบ้างนะคะ ใช้สื่ออะไรที่สามารถให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคในเวลาอันรวดเร็วนะคะ สื่อนั้นนะคะก็จะมีนะคะ ก็ประกอบด้วยสื่อนิตยสารนะคะ สื่อหนังสือพิมพ์นะคะ สื่อป้ายโฆษณานะคะ แล้วก็สื่อโทรทัศน์ แล้วก็สื่อวิทยุนั่นเองนะคะ ข่าวสารนะคะ ข่าวสารทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นข่าวสารโฆษณานะคะ ที่สามารถนะคะ สามารถซึมเข้าสู่คนจำนวนมากนะคะ สามารถกำหนดระยะความถี่ของข่าวสารนั้นได้นะคะ เป็นการเสนอให้อ่าเป็นการเสนอนำเสนอเสนอขายสินค้าต่อสาธารณชนได้นะคะ โดย ไม่ต้องใช้บุคคลนะคะ โดยไม่ต้องใช้บุคคลนะคะ ตัวบุคคลนะคะ สามารถระบุสินค้าบริการหรือองค์กรนะคะ ที่เป็นเจ้าของอ่าสินค้าชัดเจนนะคะ สินค้าชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูวัตถุประสงค์หลักของการโฆษณานะคะ วัตถุประสงค์หลักของการโฆษณานะคะ ก็หนึ่งนะคะ เพื่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้าสู่ตลาดนะคะ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้าสู่ตลาด สองนะคะ เพื่อเพิ่มการใช้สินค้าของผู้บริโภคบริโภคนะคะ สาม เพื่อเพิ่มยอดการขาย สี่นะคะ เพื่อสร้างภาพพจน์ของบริษัทนะคะ ห้า เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหนี้หันไปซื้อสินค้าของคู่แข่งนั่นเองนะคะ หก เพื่อให้ความความรู้ความเข้าใจแก่ผู้บริโภคนะคะ ก็คือนี่คือวัตถุประสงค์นะคะ แล้วเรามาดูประเภทนะคะ ประเภทของโฆษณานะคะ ประเภทของการโฆษณานะคะ ประเภทการโฆษณาก็คือหนึ่งนะคะ มี อ่า หนึ่ง การโฆษณาระดับชาตินะคะ การโฆษณาระดับชาติเป็นยังไงคะ การโฆษณาระดับชาตินี้นะคะ การโฆษณาระดับชาตินะคะ ก็เป็นการโฆษณานะคะที่เหมาะสมสำหรับสินค้าที่มีการจำหน่าย แพร่ หลายไปทั่วโลกนะคะ เป็นทั่วไปทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ รวมไปถึงนะคะ การใช้สื่อสารที่มี การใช้สื่อนะคะ ควรเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพนะคะ และก็สามารถควบคุมนะคะ สามารถควบคุมอาณาเขตนักกว้างไกลนะคะ ไปทั่วประเทศนั่นเองนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นหนังสือพิมพ์ นิตยสารนะคะ ที่วางที่เขาจำวางจำหน่ายในทั่วประเทศนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นการ วิทยุโทรทัศน์นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็น ประเภทของโฆษณาในระดับชาตินั่นเองนะคะ ที่สองนะคะ การโฆษณาค้าปลีกนะคะ การโฆษณาค้าปลีกนะคะ ก็จะเป็นโฆษณา ที่ผู้บริโภคนะคะ ที่ผู้ผลิตนะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายโฆษณานะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายโฆษณานะคะ โฆษณาไปยังนะคะ โฆษณาไปยังผู้ค้าปลีก เช่นอะไรบ้าง ร้านค้า ห้างสรรพสินค้าในท้องถิ่นต่างๆนะคะ เพื่อกระตุ้นจูงจูงใจให้ผู้บริโภคนะคะ มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นเลือกซื้อสินค้า ที่ร้านค้าที่มีอยู่นะคะ เช่นอะไรนะคะ เช่นอะไร เช่นสินค้าประเภท ตามห้าง ร้านค้าปลีกนะคะ ร้านค้าปลีก แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ของใช้ในครัวเรือนเรานะคะ อาจจะเป็นน้ำอัดลมนะคะ ที่ เห็นชัดๆก็คืออาจจะเป็น เทสโก้โลตัสใช่ไหมคะ ที่เขาค้าปลีกกันเราสามารถสั่งซื้อของที่มีจำนวนมากได้ด้วยนะคะ แล้วก็โฆษณา การโฆษณาการค้านะคะ โฆษณาการค้าประเภทที่สามก็คือการโฆษณานี้จะคือผู้ผลิตหรือผู้ตัวแทนจำหน่ายนะคะ จะต้องให้คนกลางนะคะ จะต้องใช้คนกลางนะ ให้คนกลาง เช่นอะไรคะ พ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีกนะคะ พ่อค้าปลีกนั่นเองนะคะ อ่า ซึ่งมีความสนใจที่จะนำสินค้านั้นนะคะ ไปจำหน่ายต่อผู้บริโภคคนสุดท้ายนะคะ ผู้ผลิตส่วนใหญ่ก็จะใช้การโฆษณา อ่า ควบคุมนะคะ ต่อท้ายในการโฆษณาระดับชาตินะคะ นั่นเองนะคะ สี่นะคะ การโฆษณาเพื่อสั่งซื้อสินค้าทางไปรษณีย์นะคะ ทางไปรษณีย์ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ การโฆษณาเพื่อสั่งซื้อทางไปรษณีย์น่ะ เยอะแยะเลยนะคะ เยอะมากเลยช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกโฆษณาประเภทการให้ข้อมูลพร้อมทั้งเสนอการขายไปพร้อมๆกันนะคะ โดยใช้สินค้าที่สนใจนะคะ ในสินค้าสั่งซื้อทางไปรษณีย์นั่นเองนะคะ ประเภทนี้นะคะ ก็ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นสินค้านะคะ ได้แก่หนังสือพิมพ์นิตยสารเหมือนกันนะคะ ประเภทนี้นะคะ ห้านะคะ การโฆษณาเฉพาะกลุ่ม การ การโฆษณาเฉพาะกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า คือโฆษณามุ่งไปกลุ่มบุคคลนะคะ เฉพาะอาชีพนะคะ ที่ใช้ในการประกอบ ที่จะนำสินค้าซื้อสินค้าของเราไปในการประกอบ อ่า อาชีพของตนเองนะคะ สินค้านั้นก็อาจจะเป็น อ่า พวกอาชีพเครื่องมือแพทย์นะคะ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นแพทย์นั่นเองนะคะ การโฆษณาเพื่อสร้างภาพลักษณ์หรือโฆษณาเพื่อสังคมนะคะ การสร้างภาพลักษณ์นะคะ เพื่อสัง เพื่อส่งเสริมสร้างนะคะ เสริม เพื่อส่งเสริมการตลาดโดยอาศัยโฆษณาในการใช้สื่อภาพลักษณ์ของสินค้านั่นเองนะคะ เรามาดูการประชาสัมพันธ์ดูนะคะ การประชาสัมพันธ์นะคะ การประชาสัมพันธ์หมายถึงนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ร่วมกันนะคะ ตลอดจนการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อ ระหว่างลูกค้านะคะ หน่วยงาน รัฐบาล และก็ประชาชนนั่นเองนะคะ การ การประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์นะคะ หนึ่งกลยุทธ์การตลาดที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นับว่าจะ อ่า มีบทบาทมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความ อ่า เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์นะคะ ให้แก่แบรนด์หรือว่าสินค้าทางตรงนะคะ ทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ จึงมักจะถูกนำมาใช้ใน อ่า กรณีนี้นะคะ ก็คือกรณีประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์นะคะ เพื่อกลุ่มเป้าหมาย เพื่อ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนะคะ รู้จัก รู้จักตัวตนของสินค้าที่เป็นชนิดเดียวกันนะคะ หรือว่าเพื่อส่งเสริมการขายนะคะ ส่งเสริมการขายก็คือการประชาสัมพันธ์ เป็นการให้ข้อมูลนะคะ เป็นการให้ข้อมูลมากกว่าการโฆษณานั่นเองนะคะ เรามาดูการวิจัยดูนะคะ การวิจัยตลาดนะคะ การวิจัยตลาดคือการกำหนด การกำหนด การวิจัยคือการดำเนิน งานอย่างเป็นระบบนะคะ เกี่ยวข้องกับการออกแบบ การเก็บการรวบรวมวิเคราะห์นะคะ การรายงานข้อมูลรายงานผลเพื่อให้บริษัทนะคะ สามารถเผชิญ กำลังเผชิญกับปัญหาสถานการณ์ทางการตลาดได้นั่นเองนะคะ ขั้นตอนการวิจัยตลาดนะคะ การวิจัยการตลาดนะคะ มีทั้งหมดอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ นักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราต้องมีการศึกษาโอกาสและสถานการณ์ของตลาดก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะกำหนดวัตถุประสงค์ในการ ทางการตลาดนะคะ สาม การเลือกตลาดกลุ่มเป้าหมาย สี่ การเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ห้า นะคะ ก็คือการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ค่ะ การ การวิจัยตลาดนะคะ เราก็มีการ เราต้องมีความรู้ความเข้าใจต่อลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ ต้องเข้าใจลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าสนใจสินค้าอะไรเราถึงจะมี อ่า เราก็สามารถ ที่จะวิเคราะห์และก็นำมาทำวิจัยทางการตลาดได้นะคะ การส่งเสริมการขายล่ะคะ การส่งเสริมการขายคือการทำกิจกรรมการโฆษณานะคะ โดยการ โดยบุคคลนะคะ ส่งเสริมการขายประชาสัมพันธ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ผู้ซื้อ สามารถตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการได้นั่นเองนะคะ การส่งเสริมการขายนะคะ การส่งเสริมการขายนอกเหนือจากการโฆษณาและการขายสินค้าและบุคคลแล้วนะคะ สินค้าบุคคลแล้วและการประชาสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นความสนใจซื้อขายของผู้บริโภคหรือ บุคคลอื่นในช่องทางการจัดจำหน่าย การจัดแสดงสินค้านะคะ ในงานสินค้า การแจกนะคะ ของแถม การลดราคา การชิงโชค หรือว่าการแข่งขันแจกคูปองนะคะ หรือการเน้นขายโดยบุคคลนั่นเองนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียน เรื่องที่สองก็คือการจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ การจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ เป็นกระบวนการจัดการนะคะ ที่ เป็นระบบนะคะ ในการประเมินโอกาสและทรัพยากรทางการตลาดที่สร้างและรักษาความเหมาะสมระหว่างวัตถุประสงค์กับทรัพยากรที่มีนะคะ รวมทั้งนะคะ รวมทั้งโอกาสทางการตลาดระยะยาวนะคะ เป้าหมายการวางแผนนะคะ การปฏิบัติการปฏิบัติการนะคะ ก็คือการทำกำไรนั่นเองนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการ ทำแผนการตลาดล่ะคะ ขั้นตอนตามการทำแผนการตลาดนะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ เราต้องมีการกำหนดนะคะ เราต้องมีการกำหนด พันธกิจนะคะขององค์กรนะคะ สอง เราต้องมีการ ระบุวัตถุประสงค์ของการตลาดนะคะ สาม เราต้องมีการวิเคราะห์สถานการณ์นะคะ สี่ การสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ห้า การนำแผนไปไปปฏิบัติและการควบคุมนะคะเรื่องการควบคุมนั่นเองนะคะ การจัดทำการจัดทำแผนการตลาดนะคะ ก็จะมี ภาพองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบของการวางแผนการตลาดนะคะ ก็คือจะมีการกำหนดพันธกิจนะคะ การพันธกิจขององค์กรนะคะ พันธกิจขององค์กรเป็นสิ่งที่ทำให้ทราบถึงองค์กรนั้นว่าเราทำธุรกิจอะไรนะคะ และสิ่งที่ทำให้ธุรกิจแตกต่าง นะคะ จากคู่แข่งนะคะ องค์กรมีวัตถุประสงค์อะไร ปรัชญาและภาพลักษณ์เป็นยังไงนะคะ กำหนด พันธกิจนะคะ ควรเน้นไปที่ลูกค้าเป็นสำคัญนะคะ เป็นสำคัญนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ การนะคะ การนำแผนการผลิตนะคะ และการควบและการควบคุมนะคะ เป็นขบวนการที่ผู้ ทำการตลาดนะคะ ต้องดำเนินการตามแผนการตลาดที่วางไว้นะคะ ด้วยความมั่นใจนะคะ จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ซึ่งรายละเอียดนะคะ ก็จะระบุในแผนนะคะ ในแผน ระบุการจัดกิจกรรมนะคะ เวลางบประมาณนะคะ ซึ่งต้องมีการสื่อสารที่ดีนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ นักศึกษาพอจะ ได้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการจัดการจัดการตลาด มากขึ้นไหมคะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ คุณครูขอมอบงานนะคะ ใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักศึกษาทำใบงานนะคะ แล้วก็นำมาส่งครูในสัปดาห์หน้านะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพบกันนะคะ ในเนื้อหาเรื่องการขับเคลื่อนนะคะ เพื่อพัฒนาธุรกิจค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ